ก็สวัสดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ มา ทำความสะอาดกล่องกล่องผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ได้เตรียม แก๊สกระป๋องเนาะพี่น้องเนาะแก๊สกระป๋อง ก็มาเพื่อเพื่อจะมาพ่นเนาะพี่น้อง เพื่อให้มันเกิดกลิ่นใหม่พี่น้อง เกิดกลิ่นใหม่แล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็น เนาะตอนเย็นก็จะเอาฟีโรโมนมาฉีดอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ ขายังบ่ทันหายดีพี่น้องก็ยังย่างกระเพกกระเพกอยู่เนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลง ปานใดเนาะพี่น้องก็คือบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยแหละพี่น้องไปไสบ่ได้กำลังแต่ย่างได้เนาะก็เลย ทำความสะอาด ก็ กล่องนี้ก็ทำความสะอาดแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดมาเปิดกล่องไว้พี่น้อง เพราะว่ามันเปิดด้านข้างเลยเนาะตัวนี้ มันเปิดกล่องด้านข้างได้ ตามจริงอะพี่น้องกล่องเนี่ยมันเคยเข้ามาอยู่แล้วเนาะเนี่ยกล่องนี้มันเคยเข้ามาอยู่แล้ว เรา ต่อมากวน ต่อมากินคือมากัดผึ้ง ตายเบิดกล่องเลยพี่น้องกล่องนี้ รอบที่แล้วนะ มันก็เหลือไปประมาณ บ่จักพันโตพี่น้องว่าเกาะถึงต้นยางนี่แหละ แล้วมันก็ไปแต่บ่รู้ว่านางพญาเขาตายบ่คันแม่นนางพญาเขาบ่ตายเขาก็ต้องกลับมาอยู่อีกพี่น้องกล่องนี้ เนาะ ทีเนี้ยทางข้างมันเปิดได้บ่รู้ว่าผู้ใดมาเปิดไว้พี่น้อง ผมมาก็โอ้ยตามจริงอ่ะมันช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ย เนาะคือหลังปีใหม่มานี่ผึ้งมันจะขยายรังเนาะพี่น้อง มันสิขยายเผ่าเผ่าพันธุ์ของมันเนาะมันก็สิไปอยู่ตามจุดที่ว่ามันเคยอยู่อ่ะพี่น้อง มื้อนี้กล่องมันเปิดไว้มันก็เลยบ่อยู่แต่ทีนี้ก็มาเจอแจ็คพอตพี่น้อง มาเจอแจ็คพอตคือกล่องนี่แหละพี่น้อง กล่องนี่แหละ ผมก็บ่รู้ว่าเขาเขามาอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่า ผมก็สิเปิดกล่องทำความสะอาดมันบ่พี่น้อง ว่ามันสายแล้วเนาะสงสัยเพิ่งเขามาอยู่ เมื่อช่วงเช้าพี่น้อง มาบ่ทันเนาะ สงสัยเขามาอยู่ช่วงเช้าบัดนี้ผมเปิด เอาสังกะสีออกเนาะพี่น้อง บัดนี้หนูมันอยู่ทางใน มันมีลูกอ่อนอยู่ทางในนำผมก็เลย เป่าแก๊สเข้าไปในหูเลยพี่น้องผึ้งวิ่นออกพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าผึ้งเขามาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคันแม่นว่าเขาเขามาอยู่ใหม่ เขามาอยู่ใหม่เขาจะบ่ทันออกหากินพี่น้องเขาก็จะทำความสะอาดอยู่ข้างในก่อนอย่างเดียวเนาะ ก็สิทำความสะอาดก่อน แต่ว่ามีผึ้งแน่นอนพี่น้องกล่องนี้ แต่บ่รู้ว่าเป็นจังไดเนาะ เพราะว่ากล่องก็บ่ได้ทำความสะอาดเนาะพี่น้องแต่ที่นี่ก็ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำความสะอาดอีกรอบพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆผมจะมาทำความสะอาดให้เขาเนาะ เพราะว่าผมบ่รู้ว่าข้างในมันเป็นจังไดตอนนี้ ว่าสิสิแง้มเบิ่งอยู่พี่น้อง ว่าสิแง้มเบิ่งอยู่ บ่รู้ว่าประชากรเขาหลายบ่เนาะ แล้วก็จะได้หาเชือกมารัดสังกะสีเนาะ เพื่อกันลมเนาะ กันลมบ่ให้มันมันปลิวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ รู้สึกว่าจะมีหมดหมด หมดแดงนะพี่น้องอันตรายเพราะว่ามีหมดแดงมีพวกมดหมู่นี่พี่น้อง ผึ้งเขาจะบ่อยู่นะเขาจะไปทันทีเลยพี่น้องผึ้งเขาจะไปทันที เนี่ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องบินเข้าไปแล้วตัวนึงเนี่ย บินเข้าไปแล้ว แสดงว่าเขาผึ้งผึ้งมาอยู่พี่น้อง ผึ้งมาอยู่ มีอยู่สองกรณีเพราะผมบ่ได้เปิดเบิ่งเนาะตอนนี้ อาจจะผึ้งมาอยู่หรือกำลังมาสำรวจกล่องพี่น้อง สำรวจที่อยู่เนาะ เพราะว่าเขาบินเข้าไปเขาก็หายเลยพี่น้องมันสันนิษฐานได้สองอย่างเพราะว่าบ่ทันได้เปิดเบิ่งเนาะมาพอก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องกลับไปเช็คกล่องอยู่บ้านนำพี่น้อง กลับไปเช็คกล่องอยู่บ้านเนาะ ว่ากล่องอยู่บ้านมีอยู่หลายกล่องอยู่พี่น้องเพราะว่าจะได้เอาขยายเอามาขยายในสวนยางนี่เพราะว่าสิปิด สิปิดฤดูกาล กรีดยางแล้วพี่น้องก็สิพักก่อนให้ใบมันร่วงทั้งเบิดก่อนเนาะ ผมก็จะตั้งกล่องในป่าป่าสวนหน่อยนี่ สวนหน่อยนี่ จักสี่หากล่องเนาะ หม้องไหนมันมีจุดร่มทิวทัศน์ดีๆเนาะทางออกทางเข้าของผึ้งเนาะเข้าง่ายๆผมก็จะตั้งไว้เนาะ ก็ ก็ให้เขามาอยู่พี่น้องก็เก็บค่าเช่าอันน่ะตาม ที่หลายๆท่านเพิ่น เพิ่นเฮ็ดกล่องเนาะเพื่อให้ผึ้งมาอยู่เนาะเพื่อเก็บน้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กล่องประเภทเนี่ยก็ มันก็ต้องยอมสูญเสียพยากรของเขาในชุดชุดหนึ่งไปเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็จะเลือกเก็บในช่วงที่เขาถอดลูก เขาออกได้หลายที่สุดพี่น้อง เพื่อที่จะเอาแต่น้ำหวานอย่างเดียวเนาะเพราะว่าหนึ่งความอุดมสมบูรณ์ในจุดนี้ที่ว่าเขาผลิตน้ำหวานได้หลายมันก็คือมันอยู่ในสวนยางเนาะสวนยางเขาสามารถ ให้ น้ำหวานได้ตลอดพี่น้องตลอดทั้งฤดูกาลให้กินน้ำหวานได้คู่มื้อนะพี่น้อง เขาสามารถเก็บน้ำหวานจากสวนยางได้คู่มื้อเพราะว่า ตามที่ว่ากันเนาะ มันจะออกตามยอดยางนี่พี่น้อง คันแม่นช่วงเช้าจังสิเห็นเนาะนี่ยอดยอดยางอ่อนๆนี่สิเนาะพี่น้องยอดยางอ่อนๆยอดยางอ่อนๆใบยางอ่อนๆเนาะเขาจะให้คล้ายๆกับว่าเป็น เป็นสารอาหารของผึ้งแล้วก็เป็นน้ำหวานของผึ้งนะพี่น้องที่เขาสิเก็บมาใส่รังเนาะ ก็อยากแง้มเบิ่งอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ผม มือหนึ่งผมถือโทรศัพท์เนาะ กล่องกล่องกล่องใบนี้หนักพี่น้องเพราะว่า มันเป็นกล่องใหญ่พี่น้องกล่องใหญ่บัดนี้มันก็เปิดฝาข้างบ่ได้เนาะ ฝาข้างเปิดบ่ได้ แต่แต่ต้องกลับมากลับมาเพื่อที่จะทำความสะอาดพี่น้อง แต่แน่ๆกล่องนี้ มีเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าผึ้งอยู่ภายในสูงพี่น้องเพราะว่าเขา ผมพ่นพ่นไฟเข้าไปเห็นบ่พี่น้องผมพ่นไฟเข้าไปในหูนี่เนาะ แล้วผึ้งก็บินออกมานะพี่น้อง มันก็ตกใจคือกันก็ ก็รุ่นละครับห้าสิบห้าสิบอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะมาเบิ่งอีกเนาะว่าเขาจะอยู่บ่เพราะว่าเขาก็ มีความแตกตื่นแล้วตอนนี้ เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเหลืออีกกล่องนึงพี่น้องที่อยู่อยู่กระท่อมเนาะกล่องนึง อยู่กระท่อมกล่องนั้นก็จะย้ายออกจากกระท่อมเพราะว่าใยแมงมุมมันหลายพี่น้องใยแมงมุมหลาย มันก็เป็นสิ่งที่ผึ้งเขาบ่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มันนี่ก็สิล่น ล่นกองผึ้งแหละพี่น้องล่นล่นภายนอกเนาะที่ว่ามีหมดมีใยแมงมุมเนาะล่นล่นใยแมงมุมออก ก็อุปกรณ์ก็มีเสมียพี่น้อง มีแค่นี้อุปกรณ์ ก็มาอีกจุดเนาะพี่น้องที่ว่าอยู่ในกระท่อมเนาะไอ้จุดที่ว่าผึ้งเข้าใหม่เนาะพี่น้อง ก็จะอยู่นู้นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ซื้อนู่นผมนี่เนาะจะเป็นต้นต้นบกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่กระท่อมแล้วอันนี้ก็คือ ตัวล้อรถนี่ก็เคยเข้ามาอยู่พี่น้องแต่ว่า เอ่อ ภายในล้อรถมันบ่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ภายในล้อรถมันบ่สะอาดมันก็เกาะอยู่ข้างนอกนี่ เกาะอยู่นำเอ่อแผ่นไม้กระดานนี่จนเต็มพี่น้องเกาะอยู่ทางนอกเนาะมันบ่เข้าข้างใน ส่วนกล่องเนี่ย ผมจะย้ายออกจากหมู่นี้เพราะใยแมงมุมมันหลายเนาะพี่น้อง ใยแมงมุมมันหลายผมก็สิย้ายออกไป ไปอยู่ทางท้ายสวนพี่น้องทางท้ายสวนพุ่นเลยนะออกไปอยู่ท้ายสวน ฝากคน ตอนแรกว่าจะเอาไว้หม้องนี้ไว้หม้องนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคนงานเขามากรีดยางเนาะพอดีเขาแพ้พี่น้องเขาแพ้ แพ้ พิษของผึ้งเนาะพวกผึ้งพวกผึ้งพวกมิมหมู่นี้เขาแพ้มากเลยเกิดถือขึ้นมาปุ๊บเข้าโรงพยาบาลทันทีพี่น้อง นี่ก็เป็นกองเก่านะพี่น้องที่ว่าเคยเก็บน้ำหวานไปปีที่แล้วเนาะ เนี่ย เขาจะเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไว้พี่น้อง ส่วนส่วนไอ้กล่องที่ว่ามันเข้าใหม่พี่น้องต้นบกฟังพุ่นเนาะ ผมเปิดเบิ่งแล้วเขาเข้ามาแต่โดนแล้วพี่น้อง เขาเฮ็ดห้างได้ประมาณ เอ่อ ประมาณสี่ด่างห้าด่างล่ะพี่น้องมันจะเป็นแถวจังซี่แหละ เขาจะสร้างไว้เป็นแถวเป็นแถวเนาะประมาณสี่ห้าแถวล่ะ ผมเปิดเบิ่งเนาะก็แถวก็ถือว่า แผ่นก็ถือว่าแผ่นห้างใหญ่แล้วพี่น้องเขามาอยู่ คิดว่าน่าจะน่าจะมาอยู่บ่ต่ำกว่า สองถึงสามอาทิตย์พี่น้อง สองถึงสามอาทิตย์เนาะ ประมาณครึ่งเดือนนะพี่น้องเขาเขามาอยู่นะ ของนั้นเนาะก็ มีน้ำหวานแน่นอนพี่น้องเขาบ่หนีพี่น้องคิดว่าบ่หนีบ่หนี บ่หนี ที่ล่นไปด้วยโดยที่ว่าบ่ได้เปิดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเห็นหนูก็เลยบ่อยากเปิดเบิ่งพี่น้องเพราะมันมีลูกอ่อนอยู่เนาะผมก็เลยใส่ให้เขาอยู่นั่นแหละ หนูตัวนี้ก็เขาอยู่นั่นแต่โดนแล้วพี่น้องจักหนูอิหยังดอกตัวน้อยๆตัวน้อยๆสีออกเหลืองๆนะพี่น้องซ้ำนิ้วโป้งมือนี่ นี่ก็ทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็สิเอาเขาไว้นี่ก่อนแหละ ก็จะล่นใยแมงมุมออกในบริเวณเทเลอร์รถเนาะ ให้เบิดเนาะพี่น้อง ล่นออกให้เบิด ก็ว่างๆก็จะได้ไปตั้งกล้องพูนพู้นแหละอยู่ท้ายให้มันเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ถ้าเกิดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะเนื่องจาก ป่วยเนาะพี่น้องไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ